กราบสวัสดีกันด้วยฮะ มา อยู่ของกันอีกแล้วฮะ มาก็ <laughs> หนีจากหลักร้อยมาแล้วนะ ก็เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวนี้หยอดไปซะก่อน ดูเชิงมาก่อนขอดูเชิงมาก่อน หย่อนเหยื่อก่อนเมื่อวาน ก็จะหย่อนเหยื่อรักไอ้นี่หน่อยแม่ง มาอีกก็โอเค เดี๋ยววันนี้ดูอีกสักรอบแล้วกันครับ ดูอะไรหรอไม่มีดูเรียกว่า ก็เท่านี้แหละก็เล่นเท่านี้พอแล้ว <laughs> ได้ผมโถมหมื่นก็ไม่ได้ เอาคอน25พอกลางๆคือถ้าคอน50ก็จะเสียวๆหน่อย เฮ้ย ไอ้หนุ่ม นี่เปิดสักราชเลยปะเนี่ย คือจะซื้อตัวเดียว ซื้อตัวเดียวเลยหรือยังไง คือล่อซื้อหรือยังไง ดูเชิงไปก่อนนะ อย่าเพิ่งรีบร้อน แต่ถ้าตัวสองมาก็ ก็น่าเล่นอยู่ แต่คงจะยากนิดนึงฮะมาไป ต่อถ้า step เดิม step เดิม จริงๆผมน่าเลิกเนี่ย <laughs> เนี่ยเป็นคนอื่นก็เลิกไปแล้ววะ เฮ้ย นี่ราชาเลยวะ นี่มันราชาอาชานี่วะ ไอ้น้องจะเกินไปแล้ว นายมีแผนอะไรหรือเปล่า เฮ้ยแต่มาดีอยู่นะเฮ้ยทำไมเล่นไป ไอ้หนุ่มแป๊บเดียวนี่9แล้วเฮ้ย ของแท้ตัวที่3ไม่ดี เอา ถามจริง มี4ปะล่ะ มีตัวที่4ป่ะเพื่อนถามก่อน เตรียมให้ไว้หรือเปล่า หรือมีแค่นี้ สุด ลองดูเชิงไปก่อน อย่าเพิ่งใส่อย่าเพิ่งใส่บอกเลยว่าต้องใจนิ่งฮะ ใส่คือหมดอะถ้าใส่ก็คือหมดเลยอะผมว่านะ กำลังล่อซื้อเราอยู่ฮะมา ประคองคือตอนนี้เราต้องประคองไว้ได้ฮะ ดู รอไปก่อนนะ ใจเย็นใจเย็นเดินล่มไว้ เธอ ถ้าเราเดินตามเกมหัวร้อนนะใส่แม่งเลยนะเรียบร้อยผมว่า รู้ทันนะเธอ โอเคจบกลมๆไหมฮะหมื่นโอเคปะ ก็สำหรับวันนี้ลากันไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ คลิปหน้านะคลิปหน้า10,000โอเคป่ะโอ้ยมีแบบมีทุนเล่นต่อแบบเหลือๆเลย ก็สำหรับวันนี้ลากันไปแต่เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย